เหมือนคนว่านี่โอ้ยสมัยนี้นะ เครื่องมือทันสมัยฮะ โทรศัพท์ก็ทันสมัยคอมพิวเตอร์อะไรเครื่องมือ มันจะทันสมัยอะไรก็มีแต่มนุษย์แหละสร้างขึ้น จริงไหม ฮะมันจะวิเศษตรงไหนวะมีแต่มนุษย์แหละสร้างขึ้น ฮะ แม้แต่รถแม้แต่เครื่องบินแม้แต่ระเบิดก็มนุษย์นี่แหละสร้างมาฆ่ากันอยู่เลย ฮะ ไม่มีเทวดามาสร้างหรอกไม่มีใครมาเนรมิตตัวมนุษย์นี่แหละ สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยโอ้นะ สร้างเอานิพพานยังได้ ฮะ ฮะ
ค่ะเดี๋ยว
มันก็คงดีมากๆนะถ้ามีนั่นแหละมันจะเป็นประโยชน์นะ พอเราคุยกันสนทนากันแบบเวลา เผื่อมีประโยชน์ต่อต่อคนอื่นเขาพวกนักปฏิบัตินะเนาะ นะ อืม มันไม่มีมันไม่ยากหรอกถ้าเราตั้งใจนะเรามีศรัทธาจริงนะ นะ
หลวงตาคะแล้วลักษณะของที่แบบว่าที่เขาเรียกว่าศีลรักษาค่ะหลวงตา
ศีลรักษาเนี่ยมันมันศีลที่เป็นเองแล้ว นะ คำว่าศีลรักษาเนี่ยคือถ้าเรามีศีลนะ ไม่ไม่เดินลงในในโลกที่ชั่วไง นั่นแหละคือรักษารักษาเราถ้าเรามีศีลมีสติระลึกอยู่ว่ามันไม่ดีอย่างนี้เราก็ไม่ทำ นั่นแหละคือรักษาเราเรารักษาเอาตัวรอดได้ นะไม่ตกลงไปสู่โลกที่ชั่วนั่นแหละคือศีลรักษา นะ ถ้าเรารักษาศีลเนี่ยนะศีลจะรักษาเราก็คือถ้าเรามีศีลเนี่ย นะ เราก็จะไม่เป็นคนโกหก เห็นไหม คนโกหกเนี่ยก็จะเป็นฝึกนิสัยบารมีเห็นไหมถ้าโกหกซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย มันก็จะเป็นคนนิสัยที่ขี้โกหก เห็นไหมแล้วใครจะเชื่อมึงอ่ะ มึงจะไปทำอะไรได้ถ้าคนโกหก กูถามหน่อยสิ ลูกเมียมึงยังไม่เชื่อมึงเลย มึงจะให้คนอื่นเชื่อแล้วตัวมึงยังไม่เชื่อเลยทำไมมันถึงโกหกรู้ไหม เพราะมันกลัว
ทุกเหตุผลของการโกหกคือความกลัวค่ะ
ความกลัว กลัวคนอื่นรู้มันถึงโกหกนั่นแหละความกลัว เหมือนคนไปทำผิดมาเนี่ยอะผัวผัวโกหกเมียเมียโกหกผัวเพราะอะไรเพราะความกลัว ฮะ จำไว้ ส่วนมากเราจะไม่พูดความจริงกัน นะ หลวงตาเนี่ยพูดเลย เขาด่ากูก็ไม่กลัวเพราะกูมีศีล เขาตีกูก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีล เขาฆ่ากูก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีลคนมีศีลเนี่ยไม่กลัวหรอกมีองค์อาจอาหาร ฮะ ถึงใครจะไม่นับถือมันก็นับถือตัวเอง ฮะ ฮะ
อ๋อ
เข้าใจไหม
ค่ะ
นั่นแหละ ฮะ ศีลนี่ มันจะองอาจมากคนมีศีลไปอยู่ในป่าในเขาก็ไม่กลัว ถ้าศีลคุ้มครอง ถ้าคนไม่มีศีลมันก็จะกลัวใช่ไหม สารพัดแหละ ไปไหนก็ต้องถือมีดถือค้อนไปด้วย <laughs> กลัวระแวงเวลากลัว อ่ะ อันที่คนไม่มีศีล ดูง่ายๆคนโกหกเนี่ยขี้โกหก กลัว อ่ะ ใจประสิวมากใจไม่ตั้งมั่นหรอก ถ้าคนตั้งมั่นในศีลเนี่ยนะอย่างหลวงตาเนี่ยหลวงตามาบวชเนี่ยหลวงหลวงตาเนี่ยพูดเลย กูเข้ามาเนี่ยกูกล้าพูดเลย กูเนี่ยกูไม่อยากเป็นเศรษฐี กูไม่อยากเป็นเทวดากูไม่อยากเป็นอะไรทั้งกูอยากเป็นพระ มาบวชเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระนะเป็นสมมุติสงฆ์ จำไว้
แล้วพระจริงๆนะคะหลวงตา
พระจริงๆเนี่ยคำว่าสงฆ์จริงๆเนี่ยในภาษาจริงๆเนี่ยคือโสดาบันขึ้นไปพระโสดาบันขึ้นไป อันนั้นเป็นสงฆ์สมมุติ ถ้าเป็นสงฆ์จริงๆในทางศาสนาคือโสดาบันขึ้นไป คำว่าพระสงฆ์เนี่ย
แล้ว
หลวง
พระโสดาบันนี่คือ ศีลรักษาแล้วใช่ไหมคะ
เข้าสู่กระแสนิพพาน ผู้ไม่ตกต่ำถ้าถ้าไม่มีศีลรักษามึงจะปิดนรกได้อ่ะ เข้าใจไหมพระโสดาบันปิดนรกได้ ก็เพราะว่าศีลรักษาเป็นอธิศีลอธิจิต เป็นมรรคที่แท้จริงมรรคจิตแล้วทีเนี้ยท่านเรียกมรรคจิต มีศีลสมาธิปัญญาแต่สมาธิเนี่ยยังไม่บริบูรณ์ ฮะ ไม่ต้องเป็นพระโสดาบันไม่ต้องเป็นอะไรหรอกเราฝึกแค่เราดูแล้วว่า นะ ตัณหาราคะเราน้อยลงเราไม่มีเลยยิ่งดี
แล้วที่ดูตัวเองนี่เห็นแต่ความไม่ดีอะค่ะหลวงตา
นั่นแหละมันจะเห็นแต่ความไม่ดีนั่นมันเข้าไปสู่แห่งแห่งแห่งปัญญาละ แห่งความระมัดระวังในจิตละ นะ ที่จริงถ้าเราเห็นความคิดเราเนี่ย นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ ผู้มีปัญญาเนี่ยนะ ที่ท่านล้มหายใจจากไปเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องความคิดเนี่ย เห็นความคิดเนี่ยนะ มีหลายองค์มาก เมื่อก่อนเมื่อห้าปีก่อนเนี่ย เกือบหกปีหลวงตามาพูดเรื่องความคิดเนี่ยโอ้โหโดนด่ากันทั้งประเทศ
ทำไมดูดูแล้วความคิดของเรา
เพราะว่าตอนนั้นไม่มีคนพูดเรื่องความคิดเลย นะหลวงตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าครูบาอาจารย์เพราะว่าหลวงตาบวชมาเยอะครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ไม่เคยสอนเรื่องนี้มีแต่สอนให้ทำสมถะ เดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไป นะ มีวันหนึ่งอ่ะหลวงตาเนี่ย อ่ะ มันหยุดคิดอ่ะมันอยู่เฉยๆมันไม่คิดอ่ะเราก็เลยแปลก เฮ้ย ทำไมกูไม่คิด แล้วก็ไปกราบครูบาอาจารย์ช่วยผมด้วยครับผมอยากเป็นเหมือนเดิม อย่างเงี้ยกูไปหาหลายองค์พูดคำเดียวเนี่ย
ทำไมอะคะหลวงตา
ฮะ คือมันไม่คิดอ่ะ ฮะ อยู่เฉยๆอ่ะทำไมเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะ คือฝึกไปฝึกไปมันหยุดอ่ะ นะ มันคิดไม่ได้อย่างเงี้ยมันเฉยๆนะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเราก็ไปกราบอาจารย์อาจารย์ช่วยผมด้วยครับทำไมผมไม่คิดอย่างเงี้ย ทำไมผมเป็นอย่างนี้ผมอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะเราเราอยากคิดได้อ่ะ ไปหาหลายองค์กูอ่ะ ปีนั้นแต่ครูบาอาจารย์ก็หาว่า อ่ะกูเนี่ยปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย หาว่ากูวิปลาสอะไรไปไปไปโน่นเลยกูก็ต้องเลยกราบลาท่านไปหาใครก็ไม่มีใครช่วยกูแล้ว คือไม่มีใครรู้ก็หาว่ากูนี่วิปลาส กูก็เลยเข้าไปอยู่คนเดียวอยู่ในป่า แต่มันมีเรื่องแปลกอย่างคือ
แล้ว
มันดูลม ดูลมดูลมดูลมดูกูดูลมอยู่ อยู่ในป่าหลายเดือนอยู่อยู่หลายเดือน ดูทั้งกลางวันกลางคืน ดูดูดูจนเป็นปี มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ทีนี้ กูก็เลยมา อ่าหาครูบาอาจารย์ ฟังฟังเทศเมื่อก่อนกูไม่ฟังเทศครูบาอาจารย์ กูก็เลยค้นหาครูบาอาจารย์ ว่ามีใครเป็นอย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ไม่ไม่มีใครให้ความทำไมกูเป็นอย่างนี้ จนมาวันหนึ่งกูไป ฟัง อ่าอาจารย์ หลวงพ่อชามั่งอะไรมั่งเนี่ยแต่ยังไม่กูก็ยังไม่นั่นพอมาฟังอาจารย์สมภพอ่ะ อยู่ตอนหนึ่งกูก็เลยเอออาจารย์สมภพบอกไม่คิด ทีนี้กูก็ฟังฟังท่านอยู่ประมาณ สองอาทิตย์ กูไม่รู้จักท่านนะกูไม่เคยฟังท่านนะ อ่ะกูก็เลยเออท่านพูดอะไรกูก็กูก็รู้รู้เป็นแบบท่านพูดอย่างเงี้ย นะกูก็เลยว่าเออ นะมีด้วยไว้กูทีนี้กูเลยกูก็เลยเลยพูดให้ครูบาอาจารย์ฟังท่านมาเยี่ยมกู ท่านก็ว่ากูเนี่ย ท่านด่ากูอีกท่านจะปากระโถนใส่หัวกูเลยวันนั้น <laughs> กูก็นั่งฟังท่านท่านก็บอกให้กูพิจารณาอะไรนะ อาการสามสิบสองแยกธาตุแยกขันธ์อะไรทำนองเนี้ย กูก็เลยว่าเออ กูก็ไม่พูดท่านก็ลากลับกูก็กราบท่านก็ส่งท่านขึ้นรถกลับ ก็หลายปีต่อมากูก็กูก็เป็นของกูอย่างเงี้ยกูก็เลย มาศึกษาทีเนี้ย มาศึกษาในตัวกูนี่แหละ นะและครูบาอาจารย์หลายๆองค์อย่างหลวงพ่อพุทธทาสอะไรเงี้ย ฮะหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนอย่างเงี้ยกูถึงเคารพท่านไง
อืม
โอ้มันมีอยู่ ครูบาอาจารย์พูดอยู่ นะแต่ทีนี้คนเข้าไม่ถึงตัวนี้ อย่างหลวงปู่ดุลอย่างเงี้ย
แล้วแล้วช่วงที่หลวงตา หยุดคิดช่วงแรกๆอ่ะมันไม่รู้สึกสบายอะคะหลวงตาทำไมหลวงตาถึงอยากถามครูบาอาจารย์บอกผมอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม
มันไม่สบายนะ
ลักษณะของตอนนั้นมันเป็นยังไงคะหลวงตา
มันซื่อบื้อมันเฉยๆอย่างเงี้ย ฮะ เราก็ว่าเฮ้ยมันทำไมเป็นอย่างเงี้ยมันซื่อบื้อมันไม่คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยถามว่ามันสบายไม่สบาย แต่ว่ามันเป็นเป็นเป็นยังไงเหมือนกับ จนอาจารย์กูบอกกูในปัญญาอ่อน ท่านถึงบอกกูว่าพระองค์นี้สิ้นคิดแล้วอย่างเงี้ย กูก็ว่าเออใช่กูสิ้นคิดจริงๆ <laughs> ฮะ ทีนี้กูก็เลยมาพูดเรื่องความคิดอ่ะคนก็โอ้โหด่ากูทั้งทั้งประเทศตอนนั้น นะกูพูดเรื่องความคิดเนี่ย กูว่าถ้าคนหยุดคิดไม่ได้นะ รู้ไม่ทันความคิดเนี่ยไม่มีความสงบหรอก นะ กูต้องอนุอนุโลมปฏิโลมคือกลับย้อนกลับไปดูย้อนตอนนี้มันย้อนกลับไปดูได้แล้ว คือความความเราอยู่กับมันมานาน เราตรวจสอบมานานย้อนไปย้อนมาในตัวเอง นะก็เลยรู้ขึ้นมาว่าเออตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น นะ